หัวที่หนึ่งเพื่อนๆหัวที่หนึ่ง
เนี่ยหล่อหล่อหล่อเลย
หลานแบบหล่อเลย
หล่อเลย
ว่าไม่ติด
เรียบร้อยแบตหมด
ปิดร้าน หันหน้ามาดูหันหน้ามาดูความหล่อนี่
นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตัดผม
สวัสดีเพื่อนๆ
ให้ไอ้นุกับไอ้นัท รอแม่งสองหัว ไม่รู้จะเป็นไงเพื่อนคอยติดตามชมนะ
เอาแล้วพ่อ
พอไม่ตัดพอไม่ตัดพอไม่กล้า
พ่อ พ่อไม่กล้า
เออ
พ่อบอกเดี๋ยวดูสองหัวนั่นก่อน
อืม
ว่าโอเคเปล่า
เออเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนคอยดูนะ
ไป
พร้อมแล้วลูกค้าเชิญได้
พอแล้ว
หัวที่หนึ่งเพื่อนๆหัวที่หนึ่ง เชิญนั่งตรงนี้ครับ เฮ้ยมันต้องใช้หวีรองวะ เฮ้ยจะบ้าเหรอ
ช่างมาแล้ว เขาแมวอ้วนอ้วน
ผมก็ไม่เอานานนะ
อืม
ทำไมว่าสองชั่วโมง
ปิด
เฮ้ยหล่อเลยอ่ะ
ยัง
ทรงพระทรงพระ
ทรงผ้าเลยเหรอ
แล้วเอาแค่ไหนอ่ะไม่บอกช่างอ่ะ
มันบอกรู้แล้ว คงต่ำ
เทฝุดๆไปเลย แต่ว่าป้าน่าจะเอามาปิดท้องกับปิดหัวนมนะมันน่าเกลียด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้อะไร
ใกล้จะไม่ไหวแล้ว
ใจหูขาด
เฮ้ยหูข้างนี้ไปไหนอะ
ยังอยู่
หลาน
เอ๊ะหล่อหล่อหล่อเลย
หลานแบบหล่อเลย
หล่อเลย ตัวอะไรอ่ะ มันคือทรงอะไรอ่ะพ่อ หรือว่าทรง
ถามลุงดีกว่า
ตามใจช่าง
ตามใจช่าง
เฮ้ย
ตกใจเลย
ตกใจเหมือนกัน
เสยข้างนี้นึกว่าแบ็คพลีส
ใครอ่ะ
ตายตายพันตาย
ตายตาย
สายมันหยุดบ่วะ เออรบรบกวนช่วย ถือไฟหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยมาถ่ายใกล้ดิอายผมออกเขา
ไม่เห็น
เห็นปะ
ไม่
อ่ะทำไมวะเท่ตายผมงอก
เท่วะ
เนี่ย คนอยากงอกไม่ได้งอกนะมึงต้องแก่เท่านั้นนะ
ใช่ ได้สี่แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยแบตหมด
เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดตอนนี้ เอาข้างหลังก่อนข้างหลังก่อนเร็ว แบตหมด เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว ร้อยแอม
บรรลัยแล้ว
โอ้ยเท่าเข่าเลยอ่ะ
ไม่เอาพ่อ กลัวลูกค้ามันกระทืบ ซีโอบาร์เบอร์
นีโอบาร์เบอร์นี่ต้องใส่
ไม่รับเงินรับเป็นขวด
ตัดยากปะ ผมหยิกใช่ไหม เจ็บไหม
เจ็บไหมนุ
ไม่เจ็บ
มันไม่ได้ มันไม่ได้กินมั้ง ไม่ได้กิน
ผมหยิก
เพราะว่าผมหยิกไอโยยไม่เก็ตเลยอ่ะ
<laughs> เอองงเลยอะไรวะผมอีก
เออ บางทีก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคุยกับมันอ่ะ
อธิบายป่ะ
อืม
เป็นข้อๆเลยปะ
แกล้งว่า
แกล้งแกล้ง
ฟอร์ม
แกล้งไม่รู้งั้นแหละ
ฟอร์มไม่พูดเยอะไงตัวเองก็จะได้หลับ
เกลียดพูดเลย
แกล้งเมียกูอ่ะ ไม่มันไม่ได้เซอร์นะเป็นแค่คนเซอร์เลยแกล้งเซอร์เป็นงั้นอ่ะ
แกล้ง
แกล้งนานเลยแกล้ง
แกล้งใช่ไหม
อืม
บ่อยด้วย
แกล้งมาจะสี่สิบปีแล้วเนี่ย แบตหมด บรรลัยแล้ว
ไอ้ตู้มีหมูป่ะไปเอาหมูหมักย่างป่ะ
เป็นคนไม่เอาถ่านด้วยดิทำไงอ่ะ
ว้า คนไม่เอา
โอ้ยดูท้องนะดิ
ไหนอะ
ไม่ทันแล้วล่ะพี่
ไหนอะ ดูตัดผมกูคุ้มคุ้มคุ้มแหมวตลอดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวไม่หล่อ
ไม่ทันแล้วล่ะ ของง่าย
ไม่ติดซื้อเบียร์ให้ลังหนึ่ง
ซื้อก่อนเลยดีกว่า
เอาเนี่ยเทไปแอลกอฮอล์หยอดก็ติดแล้ว เจลอะเจลอะ
ถ้าไม่ติดซื้อเบียร์ให้ลังหนึ่ง
ซื้อก่อนเลยดีกว่า
ดูด้วยใครจุด
ผมมึงแม่งโคตรตัดตัดยากเลยจริงๆ
ช่างแม่งถึง ไปตัดหาร้านตัดยากมากอะเวลาตัดแล้วเขามันก็ไม่ได้อย่างที่เราเคยตัดอะ ตัดแบบบางทีนะคุณนึกว่าไปบวชมา เหี้ยโกนเลยอะตะเกียเขาก็เล็มอย่างเงี้ยแหละเล็มไปเล็มมาเล็มไปเล็มมา
คือมันมันอันนี้ไปหมดเลยมันมั่วหมดเลยอ่ะ
เออเล็มไปเล็มมาเล็มจนแบบไม่เหลือ
หยิกไง
เหลือหน่อยจะต้อง
กูตอนนี้กูงงอยู่เนี่ย ว่ากูจะไล่มันให้เท่ากันยังไงวะ
ว่า ว่าจะปัดไปทางไหนใช่ไหม
หลายที่นะเป็นอย่างนี้แต่ที่กูกูเวลาไปตัดร้านใหม่ๆที่เราไม่เคยตัดนะ จะต้องบอกเขาว่าเอายาวๆเหลือไว้ยาวๆเลย ตัดน้อยๆขนาดบอกอย่างนั้นนะมันยังเอาสักกูโกนเลย
มันก็อยากตัดให้มึงยาวอ่ะแต่มันไม่ได้ไงเนี่ยตรงนี้ต้องเอาออกเนี่ย
เออ
เอาออกให้น้อย เอาแต่น้อย
เอาแต่น้อยน้อยน้อยไปเรื่อยๆ
มันเหมือนกันเลยเนี่ยมันก็เล็มไปเงี้ย เล็มเล็มไปเรื่อยเรื่อย
เล็มไปเรื่อยเลยแล้วก็สั้น
จนได้คนรอมองแล้วทำไมไอ้คนนี้มันตัดนานอย่างวะ
ใช่เดินซับมือ
อยากได้ลังนึงไง เอออยากได้ลังนึงเพราะว่าไม่ติด
เรียบร้อยแบตหมด
ปิดร้าน
เรียบร้อยครับเพื่อนๆสี่หัวสี่หัว แหว่งมั่งได้มั่งดีมั่ง นี่ดูทรงผม เป็นไง
ว้านั่งดูค่ะนั่งดูความหล่อนี่
นี่
หล่อจริงๆ
ของจริงโอเคเพื่อน
ต่อไปคลิปต่อไปเลย
แต่ผมไม่หญิงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยลองวะล่ะเฮ้ยลองวะล่ะพี่
เคยเพื่อนไม่เอาไม่เอาอย่าเลย
เฮ้ยเอาดิ
แค่นี้ก็จะแย่
ไม่เป็นไรช่วงนี้หนูใส่หมวกไงไม่เป็นไร ได้
ใส่หมวกใส่หมวกตัดตรงไหนก็ได้
เออ
ลองบวช
พวกเรา Family อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยฝากให้เป็นกำลังใจกับพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ใช่
โอเค
พวกเราช่องพวกเรา
Family
Family อย่าลืมนะเพื่อนๆนะสวัสดีครับ
บาย